ครับ
หลังจากที่ไฟเซอร์เข้ามาเมื่อวานเนี่ยประมาณสองล้านโดสกำลังจะนำร่องฉีดให้กับจังหวัดนนทบุรีก่อนเป็นจังหวัดแรกที่
ได้เด็กอายุเท่าไหร่
สิบสองถึงสิบเจ็ด เป็นไปตามความสมัครใจ
อืม
ผู้ปกครองต้องยินยอม
แล้วต้องไม่ใช้เรื่องของการฉีดวัคซีนและไม่ฉีดวัคซีนมาเป็นเงื่อนไขในการไปโรงเรียนคือพูดง่ายๆฉันจะเปิดโรงเรียนแล้ว
ใช่ ค่ะ
ปัญหาของมันก็คือว่าเราจัดการเรื่องลูกได้หรือยัง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องเปิดประเทศมีหลายคนตั้งข้อตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะการเปิดประเทศต่างๆเนี่ยมันจะทำได้จริงๆแล้วรัฐบาลควรให้ความสำคัญกับเรื่องของการเปิดโรงเรียนก่อนเออเด็กๆเนี่ยเขาไม่ได้เรียนมานานแล้วนะพี่โอนะ
เปิดโรงเรียน
เพื่อไม่ได้ไปเรียนแบบ physical หรือทางกายภาพที่ไปพบเจอเพื่อนๆไปโรงเรียน
อ่า ครับ
หลังจากที่ไฟเซอร์เข้ามาเมื่อวานเนี่ยสองล้านสองล้านโดสเนี่ยเอาเป๊ะๆนะคือสองล้านเจ็ดร้อยโดสพี่โอ
อ่า อ่า อ่าฮะ
สองล้านเจ็ด เจ็ดร้อยโดสไหมดิฉันขอขออภัยถ้าไม่ถูกต้องนะคะประมาณสองล้านโดสนั่นแหละตอนนี้ก็คือกำลังจะนำร่องฉีดให้กับจังหวัดนนทบุรีก่อนเป็นจังหวัดแรก
ครับครับ
วันที่สี่ตุลาคมที่จะถึงนี้
เอาสีแดงก่อนเหรอ
สีแดงยี่สิบเจ็ดเอ่อยี่สิบเก้าจังหวัดนะคะ
อืม
อันนี้ค่ะแน่นอนว่าสิ่งที่
ฉีดให้เด็กอายุเท่าไหร่
สิบสองถึงสิบเจ็ด เป็นไปตามความสมัครใจ
อืม
ผู้ปกครองต้องยินยอมนะคะ ต้องยินยอม คือ เด็กๆเขา
ยินยอมให้ฉีดให้กับลูก
เซ็นมีเอกสารส่งไปให้ผู้ปกครองเซ็นนะคะ
อ่า อ่า แล้วต้องไม่ใช้เรื่องของการฉีดวัคซีนและไม่ฉีดวัคซีนมาเป็นเงื่อนไขในการไปโรงเรียนคือพูดง่ายๆฉันจะเปิดโรงเรียนแล้ว
ใช่ ค่ะ
ปัญหาของมันก็คือว่าเราจัดการเรื่องลูกได้หรือยัง
หลายคนก็กังวลไงพี่โอ
นี่ขนาดหวัดนะส่งเด็กอายุสิบสองไปหนึ่งคนติดหวัดหนึ่งคนที่ทั้งติดหวัดกันทั้งโรงเรียน
เพราะพี่โอจำได้ไหมคือโรงเรียนเนี่ยตอนที่มีมือเท้าปาก
<laughs> เออ
เออหรือว่าเป็นโรคต่างๆก็ก็ต้องปิดโรงเรียนเช่นเดียวกัน
เห็นไหม ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ฉีดวัคซีนจะเป็นข้อจำกัดหรือไม่ปัญหาคือเราจัดการเรื่องว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดได้อยู่มือหรือไม่
ถูกต้องนะคะ
ถ้าปล่อยลูกหลานไปโรงเรียน บางคนฉีดบางคนไม่ฉีดและเกิดติดขึ้นมาจะทำยังไง
อืม
อันนี้ต่างหากครับต้นทุนมนุษย์ หัวใจของพ่อแม่มันอยู่ที่เด็กไม่ใช่อยู่ที่พ่อแม่พ่อแม่ติดเชื้อไม่เป็นไรครับลูกติดเชื้อเมื่อไหร่เราเป็นเรื่องเลยรัฐมนตรี
ถูก ใช่ เด็กห้ามติด ถูกต้องทีนี้ปรากฏว่าการให้นักเรียนนักศึกษาฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะอายุตั้งแต่
อืม ครับ
สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ยคือเริ่มวันที่สี่ แต่ได้ตามแผนเนี่ยพี่โอคะเขาบอกว่าจะมีคนที่อยู่ในระบบที่จะฉีดเนี่ยประมาณสักห้าล้าน
เออ เออ ห้าล้านคนกี่จังหวัดในพื้นที่สีแดงนะ
ห้าล้านกว่าคน ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยนะคะ
มาดูที่ไหนบ้างสิ
อ่ะมาดูแต่ว่าการลงทะเบียนนี้นะคะเขาบอกว่าหลังจากที่เปิดให้ลงทะเบียนแล้วเนี่ยปรากฏว่ายกขึ้นมาห้าจังหวัดสูงสุดที่มีคนลงทะเบียนที่จะฉีดวัคซีนไฟเซอร์มากที่สุด
อืม อ่ะลองดูที่ที่ไหนบ้างอุ้ย
อันดับแรกเลยคือภูเก็ต
เออ
นักเรียนนักศึกษา สามหมื่นสาม พันสามร้อยสามสิบ รายขอฉีดวัคซีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
บอดยอดเยี่ยมมากภูเก็ต
ขอร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
เพราะเป็นเมืองท่องเที่ยวโอเคต่อมา
ใช่ สุราษฎร์ธานีค่ะนักเรียนนักศึกษา แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบสอง ราย
ครับ
ขอฉีด เจ็ดหมื่นแปดพัน ราย
อ๋อ
แปดสิบเก้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
โอเค อันดับต่อไป
อันดับต่อไปคืออุตรดิตถ์
อืม
สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า รายขอฉีดวัคซีนเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์
ครับ
แปดสิบหกจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์
โอ้ก็เยอะเหมือนกันอันดับสี่
อืม ลำพูนค่ะนักเรียนนักศึกษา สองหมื่นสามพัน กว่ารายขอฉีด แปดสิบหกจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ และประจวบคีรีขันธ์เป็นอันดับที่ห้า สามหมื่นหกพัน กว่ารายขอฉีดวัคซีน แปดสิบหกจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน
เออแสดงว่าจังหวัดนี้เหล่านี้ตื่นตัวจังหวัดอื่นๆไม่ตื่นตัว
ก็ขอ
นนทบุรีได้รับจังหวัดแรกเอ๊ะมันเท่าไหร่แล้วนั่นอ่ะ
ไม่ไม่มีตัวเลขรายงาน
อ้าวก็ควรเอาไปที่จังหวัดแรกสิในเมื่อเขามีความพร้อมก่อนก็เอาไปให้เขาก่อนสิเออนโยบายอย่า
เออ
top down
อ่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตาม
ฟังเสียงซาวจากชาวบ้านข้างล่างขึ้นไปข้างบน
อย่างไรก็ตามนะพี่โอที่ฟังบอกว่ามีประมาณสักห้าล้านกว่าคนเนี่ยนะคะ
อ่า
มาขอฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะเป็นจำนวนนะเด็กๆเนี่ยนะคะ
อ่าอ่า
สามล้านหกแสนคนคิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
มีกทม
มีมีมีกทมเขาก็ได้ฉีดเหมือนกันนะคะแต่นี่ก็เป็นภาพรวมเพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าคุณหมอพูดถึงด้วยเพราะว่าคุณหมอโอภาสได้พูดถึงเรื่องนี้พี่โอบอกว่า
หมอว่าไง
เด็กๆที่ฉีดวัคซีนไปเนี่ยอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ยงดออกกำลังกายก่อน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
เอาละสิ
เอ่อ
ยุ่งเลย
เด็กๆก็ต้องแบบว่าเนาะแอคทีฟเนาะใช่ไหม
เออจับเขาให้อยู่ที่ไหนเราให้อยู่เตียงเหรอ
อืมอ่ะแต่ก็ต้องต้องต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะอ่ะ
เออเออ